สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการ ทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ เอ็น อี ซี รุ่น วี อี สามศูนย์สาม เอ็กซ์ นะครับวันนี้ผมจะมาทำการทดสอบนะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือด้วยเจ้า Anycast ตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเสียบแบบนี้นะครับเข้าไปยัง โปรเจคเตอร์นะครับ ที่จริงตรงนี้มันมัน มันจะไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับมันจะสามารถถอดออกมาได้นะครับแต่เราจะต้องทำการ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับเดี๋ยว ผมทำการเสียบก่อนนะครับเพราะว่าผมถอดให้ คุณผู้ชมดูนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะ เมื่อเสียบกันเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าที่ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นเหมือนเต้าโทรศัพท์มือถือเสียบไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับเข้ากับปลั๊กไฟทั่วๆไปนะครับ เข้ากับปลั๊กไฟทั่วๆไปครับอ่ะแล้วก็ ทำการเปิดโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับทีนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปิดผ้าม่านเขานิดหนึ่งนะครับแสงเข้าเยอะเกินไปนะครับอ่าโอเค ให้สลัวสลัวแบบนี้นะครับ เอาละครับเมื่อทำการเปิดโปรเจคเตอร์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูหน้าจอมันนะครับว่าหน้าจอมันจะต้องเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่แหละครับ เอ็น อี ซี Projector นะครับทดสอบ จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือครับคุณผู้ชมเอามันลื่นนะครับ ไม่ได้เอาวางตรงนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ครับ หน้าจอถ้าปกติถ้ามันเห็นกันกับไอ้เจ้าตัวนี้ Anycast มันจะต้องเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับทีนี้เราก็มาที่ โทรศัพท์มือถือเรานะครับเปิด Wi-Fi แล้วก็เปิด บลูทูธนะครับ เปิด Wi-Fi แล้วก็เปิดบลูทูธนะครับแล้วก็ ทำการเชื่อมต่อกับเจ้าตัวนี้นะครับมันชื่อว่าเยฮัวนะครับตัวนี้นี่ครับแตะไปเลยนะครับ แตะเชื่อมต่อตัวนี้นะครับตัวเยฮัวนี่ครับเชื่อมต่อแล้ว หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับก็มาที่ Wireless Projection นะครับหรือ บางยี่ห้ออาจจะใช้คำว่าสะท้อนหน้าจอนะครับหรือฉายโปรเจคเตอร์นี้ครับมันเจอเยฮัวแล้วก็แตะเข้าไปนะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบมือถือกำลังเชื่อมต่อกับหน้าจอแบบนี้นะครับตอนนี้มันกำลังเชื่อมต่ออยู่ก็รอสักครู่นะครับหน้าจอก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับถ้ามันเชื่อมต่อได้หน้าจอมันถึงจะเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เมื่อมันทำการเชื่อมต่อแล้วหน้าจอ มันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ อ่าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับทีนี้ เราก็เข้าแอป YouTube เลยนะครับไปชมภาพยนตร์เลยครับ เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับนี่ครับเรื่องอะไรครับเนี่ย นี่ครับ เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ เราทำการเชื่อมต่อนะครับกับ โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ภาพนะครับ ภาพที่ได้ มันก็จะเป็นภาพจากโทรศัพท์มือถือเราแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นภาพจากโทรศัพท์มือถือแบบนี้จาก YouTube นะครับ ผมเข้า YouTube แล้วก็ไป ดูภาพยนตร์ใน YouTube นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคือการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับโปรเจคเตอร์ครับคุณผู้ชมครับดูครับ อ่าเราเร่งเสียงได้นะครับ ถ้าเสียงไม่ดังก็เร่งตรงนี้ นี่ครับ นี่เร่งเสียงได้นะครับ ดูภาพครับก็โอเคนะครับ ซึ่งดูผ่านมือถือนะครับ มันก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับดูภาพนะครับ นี่แหละครับดูผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ คุณผู้ชมครับ เอ็น อี ซี Projector ครับ เอ็น อี ซี วี อี สามศูนย์สาม เอ็กซ์ นะครับ วันนี้ทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านเจ้า Anycast ตัวนี้แหละครับนี่อุปกรณ์ที่เรียกว่า Anycast นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ การเชื่อมต่อเห็นไหมครับ หน้าจอมือถือเราเป็นยังไงนะครับ หน้าจอโปรเจคเตอร์ก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับ คุณผู้ชมนี่ครับ นี่คือการทดสอบการเชื่อมต่อกับโปรเจคเตอร์ เอ็น อี ซี นะครับแหมสวยงามครับคุณผู้ชมดูภาพครับ นี่ครับ
Good morning, Atlas.
สวยงามเลยครับคุณผู้ชม ครับดูครับ
Wake up. I'm awake.
นี่ครับ
Agent Atlas Shepard has spent years of her life hunting the artificial intelligence known as Harley.
นี่ครับ เป็นการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายเลยนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ
Instead nearly ended.
นี่ครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
If you really want to try to capture Harley,
นี่ครับ
you need me on that mission.
ก็ถือว่าต่อได้ปกตินะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ